สวัสดีนะสายดำปลาทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ อ่างเก็บน้ำบรบือนะครับ ฝนหยุดตกเมื่อคืนครับฝน น้ำยังขุ่นๆอยู่เลย ลมแรงมากครับวันนี้ ลมแรงมาก เหมือนเดิมครับ มากับปืน100 เซน ปืนยาง100 เซนครับ ติดกล้องด้วยวันนี้ แดดก็ไม่ออกครับวันนี้ ไปครับลงไปดูใต้น้ำกัน น้ำจะใสไหม ลุ้น น้ำก็ไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะครับ มองเห็นอยู่ประมาณเมตรกว่า ช็อตนี้ก็เป็นช็อตลงไป เจอตัวพอดีนะครับชะโด ไซส์ใหญ่ครับ ตัวนี้ประมาณ4 โลได้ จังหวะนี้ผมจะไม่ค่อยได้โผล่น้ำนะครับ เพราะว่าไม่ได้เอาแกนลอนลงไปด้วย ลอย ตีฟินอย่างเดียวเลยครับ น้ำจุดนี้จะอยู่ประมาณ 3 เมตรครับ 3 เมตรจะ 4 เมตรได้ ก็เลยจะไม่ได้โผล่น้ำมากเท่าไหร่ เพราะน้ำลึกเหมือนกันครับจุดนี้ ถ้าตีฟินมากเกินไปจะทำให้เหนื่อยได้นะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ขึ้นผิวน้ำ จังหวะนี้ก็เจอตัวที่2นะครับ ปลาโด อยู่ห่างกันไม่มากครับ น่าจะเป็นคู่กัน ไซส์ก็อยู่ประมาณ 3-4 โลได้ ช็อตนี้ก็จะเป็นจังหวะลงมาเจอฝูงลูกคอกปลาโดนะครับ แต่ไม่เจอแม่มัน ไม่รู้ว่ามันจะมีแม่หรือเปล่า หรือว่าคน จะยิงไปแล้ว ฝูงใหญ่มากครับ ลอยเต็มหน้าเลย ตอนนี้แบตกล้องก็เริ่มหมดแล้วนะครับ แบตกล้องไม่ได้นานเท่าไหร่ได้แค่1 ชั่วโมงเอง น้ำก็ขุ่นมากครับ นี่ก็จะเป็นผลงานวันนี้ครับปลาโด2ตัวปลานิล3ตัว ปลานิลก็ไซส์โลกว่าจะ2โลครับ หนองบ่อครับ หนองดูดทราย คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ